เอาละครับผมท่านผู้ชมครับผมกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่ช่อง AHLEX นะอยู่ในเกม Zone4 Extreme ครับผมทุกคนเซิร์ฟก็มาเปิดแล้วเรียบร้อย 4 โมงเย็นนะครับเซิร์ฟเพิ่งเปิดได้ 10 นาทีดูคนโข่งกันเยอะเลย <laughs> โข่งขายองขายเอ็มนะตอนนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอัปเดตอะไรเข้ามาบ้างนะอันดับแรกเข้ามาดูที่หน้าเว็บก่อนเลยครับผมทุกคน
สำหรับใครนะครับผมที่กำลังมองหาบัตร ID เติมเกมนะครับผมบัตรเติมเกมก็เข้ามาที่เว็บนี้เลยนะครับผมผมเติมไปแล้วนะครับถูกที่สุดเลยนะครับเป็นเว็บที่ถูกที่สุดรับรองรับประกันได้เลยครับผมอันดับแรกครับผมคลิกเข้ามาที่ลิงก์นี้เลยนะครับผมเติมเครดิตเดี๋ยวผมใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยนะทุกคนในลิงก์นี้เลยนะครับผมทุกคนกดเข้าไปครับผมแล้วก็จะมาหน้าเติมเครดิตครับผมมันจะมี True Money Wallet นะครับผมแล้วก็โอนเป็นพร้อมเพย์นะครับผมระบุจำนวนเงินนะครับผมเราจะเติมเท่าไหร่ครับผมผมใส่ไปเลยครับ 1,000 นะครับทุกคนแล้วก็กดยืนยันการทำรายการครับโอเค Success แล้วก็สแกน QR Code นะครับผมตรงนี้เลยนะครับ 1,046 บาทนะครับ 1,046 บาทครับผมพอสแกนเสร็จนะครับผมเราจะได้เครดิตตรงนี้นะครับเราได้เครดิตตรงนี้เป็นประมาณ 1,000 นะครับประมาณ 1,000 นะครับแล้วก็เรากดมาหน้าหลักครับทุกคนแล้วก็กดบัตรเติมเกมครับแล้วก็เราเลือกนะครับผมเป็นเลเซอร์นะครับทุกคนเราเลือกเป็นเลเซอร์นะกดเลเซอร์ครับ เราเลือกบัตร 1,000 เนี่ยเห็นไหม 1,000 เราเติมเข้าไป 1,000 เมื่อกี้เราจะได้ส่วนลดนะครับผมเป็น 920 บาทเท่านั้นนะครับผมจาก 1,000 นะครับลดไป 80 บาทเลยนะทุกคนกดครับผมกดเข้าไปครับมันจะขึ้นเครื่องหมายถูกแบบนี้ครับผมกดยืนยันการทำรายการนะครับโอเคพอขึ้นแล้วนะครับผมเรากดตรงนี้ครับตรงกล่องจดหมายครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมวงเล็บไว้ให้นะครับผมเครดิต 30 บาทเราเหลือ 30 บาทเนาะแล้วก็กดตรงกล่องจดหมายครับผมกดไปเลข 1นะครับ กดปุ๊บโอเคทุกคนพอเรากดเข้ามากล่องจดหมายใช่ไหมมันจะเด้งมาหน้านี้นะครับผมแล้วก็ให้เราเลือกหัวข้อที่2นะครับผมตรงนี้เลยบัตรเติมเงินโปรโมชันนะครับที่เราซื้อไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็เราก็เอาโค้ชนะครับผมไปเติมนะครับเอาโค้ชตรงนี้เลยนะครับผมไปเติมนะครับที่หน้าเว็บเกมนะครับโอเคเดี๋ยวเราเข้าหน้าเว็บเกมนะครับ Top Up เติมเงินครับผม Login ID ให้ถูกนะครับผมแล้วก็ใช้บัตรเลเซอร์นะครับก็คือ Go นะครับอันนี้เลยนะครับกดเข้าไปครับอันใต้QR code เลยนะทุกคน กดเข้ามาครับผมแล้วก็ใส่ Serial แล้วก็ PIN เข้าไปนะครับ แล้วก็ไปคัดลอกตรงนี้เลยนะครับ Serial ปั๊บใส่ Serial ไปแล้วก็ PIN ครับคัดลอกไปแล้วก็ Ctrl V ครับแล้วก็ Submit ครับผมกดไปแล้วก็รอนิดนึงนะครับผมมันหมุนอยู่ระบบกำลังแบบว่าตรวจสอบอยู่นะครับแล้วก็ทำรายการเติมเงินสำเร็จนะครับผมได้บัตร H Road เนาะตามโปรโมชั่นนะครับผมแล้วก็มีใบบวก 20 อันนะแพ็คยาแพ็คมานานะครับอีก 1 อันนะครับผมตามนี้ครับผมที่เราเติมไปเมื่อกี้นะครับผม 1,000 บาทนะแต่เราได้ส่วนลดครับทุกคนตามนี้นะเราได้ส่วนลดครับตามนี้นะที่เราเติม 1,000 บาทเนี่ยเราจะเสียไปแค่ 120 บาทนะครับเราได้ส่วนลด 80 บาทเลยนะทุกคนเว็บที่เติมเกมผมแนะนำเว็บนี้เลยนะครับ
นี่นะครับผม patch อัปเดต 23 นะครับวันที่ 23 พฤษภาคมนะครับ 2023 เนาะก็ได้อัปเดตเข้ามานะครับ ตอนนี้ปลดล็อก Max Level จากเลเวล 30 เป็น 35 นะครับผม แล้วก็นำระบบภาษีมาใช้ในการแลกเปลี่ยนภายในเกมดังนี้ ปรับอัตราการเสียภาษีจากการตั้งค่า จากการตั้งร้านค้านะครับผมในกรณีที่ผู้เล่นธรรมดาทำการแลกเปลี่ยนด้วยกันเอง ผู้เล่นจะต้องถูกหักภาษีถึง 7%เลยนะครับผมสมมุติเราซื้อ M 1M เนี่ยเราจะเสียไปเท่าไหร่วะเราจะน่าจะได้แบบ M ไม่ครบ 1M นะถ้าเราซื้อ 1M เนี่ยมันจะหักไปเท่าไหร่นี่แหละ 7%ก็ไปคิดดูเอานะครับถ้าซื้อ 1M หัก 7%ก็น่าจะประมาณ 70,000ป่ะแต่หักถึง 7%เลยนะถ้าเราทำการซื้อขายกันเองนะแต่ถ้าในกรณีที่เราทำการซื้อขายเงิน M เนี่ยกับ ZM นะครับเราจะถูกหักภาษีแค่ 1%นะทุกคนอันนี้ก็เป็นกฎเข้ามาเพื่อให้เราซื้อ M เฉพาะกับ ZM เท่านั้นนะทุกคนซื้อขาย M กับ ZM เท่านั้นนะครับถ้าจะขายให้กันเองต้องยอมเสียภาษีโดยปริยายครับผม 7%ครับอันนี้ผู้เล่นหลายคนน่าจะไม่ชอบในข้อนี้นะทุกคนหลายๆคนนะครับผมก็ไม่ชอบนะ <laughs> นะใครที่เห็นเกี่ยวกับระบบภาษี 7% 1% เนี่ยนะครับคอมเมนต์กันดูได้นะทุกคนว่ามันมีผลดีผลเสียยังไงเนาะส่วนตัวผมก็มองว่ามันไม่ดีเลยแหละนะครับจู่ๆก็จะมาหักภาษีเราเฉยเลยนะครับอ่ะความคิดเห็นนะครับของผู้เล่นทุกคนนะแตกต่างกันนะครับผมคอมเมนต์ได้นะครับทุกคนแล้วก็มีประเภทร้านค้าอัตราการเสียอัตราอะไรขอโทษขออภัยทุกคนอัตราการเสียภาษีนะครับ My Shop เนี่ยการตั้งร้านแบบธรรมดานะครับก็คือกด My Shop ตรงนี้ธรรมดาโดยที่มันเปิดได้แค่ 3 ช่องเนี่ยเห็นไหมเนี่ยตรงนี้มันก็จะมีบอกอยู่นะครับเนี่ย My Shop 10% ครับ Special Shop 7% Premium Shop 5% นะครับเนี่ยอ่านตามนี้เลยการตั้งร้านเนี่ยโดนหักถึง 10%เลยนะเยอะกว่าเราแลกเปลี่ยนอีกนะเนี่ยหัก 10% นะสมมุติเราขายของ 1M เราก็จะโดนหักไป 100,000 เชี่ย ขาย 10M หักไป 1 ล้าน ขาย 100M หักไป 10 ล้าน โห หักเยอะมาก การตั้งร้านโดย Item Shop Special Shop นะครับผม 7% นะ อันนี้หักไป 7%เท่ากับเราแลกเปลี่ยนธรรมดาเลยนะครับ แล้วก็ Premium Shop นะครับ หัก 5% นะครับ ถ้าเราขาย 1M นะครับ เราก็จะได้ 950,000 นะครับ ประมาณนั้นนะครับ 7% นี้น่าจะ ถ้าขาย 1M เนี่ย น่าจะหักไป 70,000 นะครับ ประมาณนั้นนะ หัก 5% ก็หักไป 50,000 แล้วถ้าขาย 1M นะครับแล้วก็ Mega Shop นะครับหักไปแค่ 3% นะครับน้อยน้อยอยู่นะแต่มันแพงนะครับแพงแน่นอนนะครับแต่เนี่ยหมายเหตุก็คือ Mega Shop นะครับยังไม่ได้มีจำหน่ายใน DE Shop นะแต่ Premium Shop Special Shop เนี่ยมีขายใน DE นะครับน่าจะใช่นะมีนะครับผม Premium Shop กับ Special Shop นะมีขายใน DE นะครับส่วน Mega Shop ยังไม่ได้เอาเข้ามาเนาะโอเคเรามาดูหัวข้อต่อไปครับผมเมื่อผู้เล่นกดใช้ไอเทม My Shop Viewer จะแสดงผลโดยเรียงค่าไอเทมจากราคาน้อยไปมากนะครับมันจะเรียงราคาให้เลยเนาะแล้วก็เพิ่มโปร egg นะครับผมก็คือไข่นะครับจัดจำหน่ายใน DE Shop นะครับไอเทมที่สามารถได้รับจากโปร egg นะครับก็คือไอเทมที่ได้รับจากไข่นะครับก็มี หลังเต่าครับบวกอันนี้เป็นระดับ low นะ หลังเต่าบวก Hit Defense กับ Gift Defense บวก 16 นะครับ แล้วก็ Walking Backpack นะครับ เป็นระดับ Medium นะครับ บวก Gift Attack 32 ครับ แล้วก็ Unit Backpack ครับ Medium ครับ Hit Defense 32 ครับ Plus Backpack ครับ Medium บวก HP กับ SP 200 ครับ แล้วก็แหวนทองนะครับผม Medium ครับ บวก Special 40 นะครับ Queen Crown นะครับ ก็ระดับ High แล้วนะครับ บวก HP SP เนี่ย 350 บวก Crit Damage นะครับ บวก 5 นะครับ Skeleton นะครับ หลังหุ่นตัวกะโหลกอะนะครับ บวก Gift Defense กับ Special Defense แล้วก็บวก HP 350 นะครับ Violet Joker Mask นะครับ หน้ากากนะครับ ระดับ High ครับ บวก Team Attack แล้วก็ Double Attack เนี่ย 60 นะครับ เทอร์ทูอ่ะเตอร์ทูอ่ะไม่รู้อ่านว่าอะไรนะ เตอร์ทูอ่ะ Mask นะ หน้ากากไอ้ที่ปิดปากนะครับ ระดับ High ครับผมบวก Hit กับ Gift Attack 50 ครับ Dragonfly ครับ ปีก Dragonfly ครับ ระดับ High ครับ บวก Hit Attack กับ Gift Attack 50 เท่ากันกับอันนี้เลยนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็ Butterfly ครับผมปีกผีเสื้อครับ ระดับ Unique นะครับผมเพิ่ม Special Def นะครับ เข้าไป 100 บวก HP 500 ครับ แล้วก็มี Angel Head Ring นะครับ บวก Critical ถึง 7.5 เลยนะ ระดับ Unique ครับ มีระดับ Rare 2 อันเนาะ Unique 2 อันครับ ระดับ High เท่าไหร่วะเนี่ย ระดับ High 5 อัน Medium 4 อันนะ Low อันนึงนะ เออ ตามนั้นครับผม Rare 2 อันก็คือ Fire Soul นะครับผมก็คือผีนะครับ ผีไฟนะครับ ผีไฟ บวก Hit Gift Attack 75ครับ Crit Damage บวก 10 นะครับ HP 750 ครับ แล้วก็ปีก Angel Wings นะครับ ระดับ Rare เหมือนกันนะครับผม บวกอันนี้บวก Gift Attack แล้วก็ Special Attack นะครับผมบวก 70 นะครับ บวก Gift Defense เข้ามาด้วยนะครับ 70 แล้วก็ Special Defense 70 ครับผมทุกคน อันนี้ไม่มี crit นะ ถ้าจะให้ผมว่าแพงๆ ตอนนี้ผมว่าผีเนี่ยน่าจะแพง อันดับ 2 น่าจะเป็น Angel นะ ไม่แน่นะ Angel อาจจะแพงกว่า แต่ผีเนี่ยมันบวกเยอะนะ มันบวกฮิตด้วย Angel มันบวกแค่ crit นะครับ ประมาณนี้เนาะสำหรับไอเทมที่อยู่ในไข่นะครับ ไข่ก็คืออันไหน มาดูใน e-shop ครับ หน้าแรกเลยเนี่ย ไข่อันนี้นะผม Pro Egg นะครับที่เข้ามาเนาะ อันละ1,500ก็ใบละ 15 บาท ชิบหายครับ 10 ใบก็ 150 บาท 100 ใบก็1,500เฮียแพงมาก โอ้โห ในใบ อุ้ย ในใบนี้มีกันแตกเข้ามาด้วยนะ แล้วก็มีใบบวกครับ แล้วก็มีบัตรดันครับ ก็ของพวกเอาไว้โยกตู้นะ เป็นชิ้นส่วนสเปิร์มนะครับ แล้วก็มีเหรียญเดโก้ชิปนะครับ แล้วก็มีของกากๆอีกอ่ะตามนี้นะสำหรับไข่ Pro Egg ไอตัวเดียวนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูหัวข้อต่อไปที่เขาอัปเดตมาครับ ปรับแก้ไข status แหวน Unique Rocker Rings ของตัวอ้วนนะของเวลส์นะครับ ก็คือให้มันเป็น status ปกตินะครับ ตามนี้เลย แล้วก็กิจกรรมคูณ EXP ตกปลาขุดนะครับผมตามระยะเวลาที่กำหนดนะครับ ก็คือถึงวันที่ 28 นะ เริ่มตั้งแต่วันนี้เลยนะ ระยะเวลาเนี่ย2ทุ่มถึง3ทุ่มนะครับ วันที่ 23 เนี่ยจะคูณ EXP 50% ก็คือตอน 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มเนาะ ก็วันที่ 24 เป็นขุดกับเบ็ดนะครับ คูณ 2 นะครับ วันที่ 25 ก็ EXP 50% เนาะ วันที่ 26 ก็เบ็ดกับขุดคูณ 2 ครับ 27 ก็ EXP 28 เบ็ดกับขุดเหมือนเดิมครับคูณ2ถึงวันที่ 28 นะครับ อัปเดตอีกทีวันนี้วันที่ 23 เนาะอาทิตย์หนึ่งอัปเดตทีหนึ่งก็วันที่ 30 นะครับ อัป patch อีกทีหนึ่งเนาะโอเคแล้วก็เพิ่มชุด cash มาจัดจำหน่ายใน DE Shop นะครับผมชุดมารินของเซล่านะครับเรามาดูกันของจูนี่ก็มีนะครับเนี่ยเป็นชุดอันนี้นะครับ5ส่วนนะมีแค่5ส่วนโอเคก็เท่อยู่นะมือไม่มีเหรออันนี้อะไรอ่ะอันนี้ถุงมืออ๋อนี่ไงมือเอ้ยบวกฮิต72เลยเหรอเอ้ยเดี๋ยวนะมันบวกเยอะกว่าแซมบ้าอีกนะอันนี้บวกกิฟต์เอ้ยอันนี้บวกฮิต72เลยแซมบ้ามันบวกแค่เท่าไหร่เอง51เองโอ้โหสงสัยต้องปรับเปลี่ยนมาใช้อันนี้แล้วทุกคนนะครับ ต้องปรับเปลี่ยนมาใช้อันนี้แล้ว 11,000นะครับเดี๋ยวต้องซื้อแล้วต้องจัดแล้วนะครับอันนี้เวล25นะครับถึงจะใส่ได้เนาะอ๋อพวกนี้มันจะเป็นเวล1เนาะก็คือปรับเข้ามาใหม่เนี่ยจะเป็นอ๋อลูฟี่ก็เวล25เหมือนกันนะครับมันจะมีบางอันที่เป็นเวล1เนี่ยชุดแคทเนี่ยเวล1นะครับอุ้ยเสื้อนี้ก็บวก hit defense เยอะกว่าด้วยนะทุกคนคือของอันเดิมเนี่ยมันจะบวกแค่65เนี่ยเห็นไหมอันนี้ก็บวก6 88เท่ากันอยู่เท่ากันกับของลูฟี่อยู่นะใบหน้าบวก500ครับทรงผมบวก550อันนี้บวก583อันนี้เยอะกว่านะอันนี้บวก583เยอะกว่านะทรงผมกับใบหน้าเนี่ยบวกเลือดเยอะกว่าเนี่ยลูฟี่บวกแค่500นะครับ ทรงผมบวก550เท่ากันกับอันนี้เนาะ แต่เซตเนี้ยบวกเยอะกว่านะครับ เรื่องอ๋อนี่เป็นระดับ High นี่เป็นระดับ Unique ครับ เป็นระดับ Unique นะที่เพิ่มเข้ามานะครับ ใช่ไหมเป็นระดับ High อันนี้ Unique อ๋อมันขึ้น Unique ยังไงวะเมื่อกี้ งงแล้วเมื่อกี้ขึ้น Unique เฉยเมื่อกี้ขึ้น High เฉยนะ แต่เป็น Unique นะทุกคน เอ้าอันนี้เป็น High เหรอ อันนี้ Unique ทำไมมันเป็นไม่เหมือนกันวะ อันนี้ก็ High Unique High แต่เป็นเซตเดียวกันนะครับ เฮ้ยอันนี้น่าสนนะบวกไอฮิตเป็น72เลยนะจากอันเดิมบวกแค่ เนี่ยอันนี้บวกกิฟนะ อันนี้ก็บวก ฮิตอ๋ออันนี้มันจะบวก2อันไงบวกกิฟด้วย51แต่อันนี้มันบวกอันเดียวบวกฮิต72ครับเพียวๆเลยก็คือ hit attack ครับก็คือตีนั่นเองนะโอเคตามนี้นะครับสำหรับอัปเดตชุดเข้ามาเนาะก็หมดแล้วนะครับผมสำหรับอัปเดตในวันนี้นะครับผมที่23เดือนพฤษภาคมนะครับอัปเดตรอบที่เท่าไหร่วะรอบที่3มั้งนะครับมีประมาณนี้นะสำหรับของที่เข้ามาก็มีเซตมารีนนะครับผมแล้วก็มีไข่โปเอกนะครับแล้วก็เรื่องระบบภาษีเนี่ยใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์ได้เนาะทุกคนสำหรับส่วนตัวผมนะผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะสูงไปนะ 7% เนี่ยถ้าสัก 3-4% มันก็ไม่ได้น่าเกลียดขนาดนั้นนะอันนี้หัก 7% เลยนะเท่ากับการตั้งร้านขายเลยนะหักเยอะมากครับ หักเยอะจริงนะไม่รู้อะนะครับไม่รู้ว่าราคา M มันจะตกหรือยังไงนะเพราะว่าเราควบคุมราคา M ไม่ได้แล้วตอนนี้เพราะว่าถ้าเราแลกเปลี่ยนกันเองเนี่ยเราโดนหักถึง 7% เลยตอนนี้ก็คือ ZM ครับเป็นผู้ควบคุมราคา M นะเพราะว่าเราต้องทำการซื้อขายกับ ZM เท่านั้นนะครับ ZM ตอนนี้ก็ขายราคา M ที่ M ละ 100 บาท เราไม่ใช่ผู้เล่นทั่วไปไม่ใช่ผู้ควบคุมราคา M อีกแล้วนะครับ ตอนนี้ต้องยอมรับนะครับว่าเราโดนหักภาษีเยอะจริงครับนะ ถ้าจะทำการซื้อขาย M นะครับ ต้องซื้อจาก ZM นะครับ หักแค่ 1%เท่านั้นนะ ใครมีความเห็นอย่างไรกับแพทช์นี้นะครับผมคอมเมนต์กันได้เนาะสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะผมฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมด้วยแล้วกันแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อๆไปด้วยนะสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับต้องลาทุกท่านไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆไปแล้ว